ผมมั่นใจว่ากว่าครึ่งหนึ่งของคนที่ดูคลิปนี้ ไม่เคยรู้ว่าการ์ดใบนี้เป็นหนึ่งในการ์ดที่ต่อกันเป็นภาพใหญ่ได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่หนึ่งใบ สองใบ แต่มีทั้งหมด หก ใบ โดยการ์ดทั้งหมด หก ใบนี้เป็นผลงานการวาดของอาจารย์ Ozaki Ayako ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่ในการออกแบบการ์ดให้กับโปเกมอน เพราะว่าถ้ารวม หก ใบนี้ ผลงานก่อนหน้าของเธอนี้ก็มีแค่ เจ็ด ใบเท่านั้นเอง และถึงแม้ว่าการ์ด หก ใบนี้จะเป็นภาพที่ต่อกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการ์ดทุกใบจะมาจากเซตเดียวกันนะครับ โดยพารัสและฮาซึโบมาจากเซต Battle Partner โพนิต้าและบุยเซลสองใบนี้มาจากเซต Heatwave Arena และแมกกี้กับซึบาเมะเป็นการ์ดสองใบล่าสุดที่มาจากเซต Glory of the Team Rocket ครับผม โดยถ้าเราลองมองจากภาพเหล่านี้ เราก็สามารถคาดเดาได้ว่าพื้นหลังของภาพอาจจะเป็นสถานที่บางอย่างที่ถูกมนุษย์ทิ้งร้างไว้กลางป่า เพราะว่าถ้าเราดูตรงใต้ต้นไม้ที่บุยเซลนั่งอยู่ เราจะเห็นสิ่งที่อาจจะเป็นหน้าต่างอยู่ รวมถึงแผ่นไม้ที่บุยเซลนั่งดูยังไงก็ไม่น่าจะเกิดจากธรรมชาตินะครับ รวมถึงตรงส่วนที่เป็นแม่น้ำเล็กๆที่ฮาเซโบแช่อยู่เนี่ย ก็มีพื้นและท่อเหล็กอยู่ด้วย ยังไม่พูดถึงรายละเอียดอื่นๆที่สื่อถึงผลงานการสร้างของมนุษย์อยู่อีกด้วยนะครับ ซึ่งการ์ดหกใบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่โปเกมอนทำการ์ดที่ต่อกันเป็นภาพเดียว ถ้าทุกคนสนใจภาพอื่นๆเนี่ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และใครถ้าสนใจการ์ดใบไหนอย่าลืมไปดูใน ValeNTine Hobby Shop นะครับ หรือว่าสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันเลย ไว้เจอกันครับ